มาดามดีใจและก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้รับเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกบรบอร์ให้มาบรรยายเรื่องการบริหารคนและบริหารงานตามแบบฉบับสามก๊กบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็ที่ได้รับมอบหมายมาวันนี้เนี่ยคือตุนก็จะทําหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแต่ว่า สำหรับคนไหนนะคะที่เป็น f อ3สามโก๊กอยู่แล้วเนี่ยใครมีคำถามอะไรก็สอบถามขึ้นมาได้เสมือนว่าคนที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยเราเป็นพี่น้องกันนะคะโอเคไหมคะซุนบูคนนี้เป็นคนเขียนยุทธพิชัยสงครามนะ,ะที่ระบือไปทั่วโลกนะ เขายังบอกเลยว่าการรบร้อยชนะร้อยเนี่ยยังไม่ถือเป็นการยออกําลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะกะติก,กาในช็อตลงคลิปความยาวได้เพียงหนึ่งนาทีเพื่อนๆติดตามกันต่อได้ที่ช่อง YouTube y o u u u b ไอเยราเจมได้เลยค่ะ